ประเด็นต่อมาเดี๋ยวเราไปดูคลิปใจฟูหน่อยนะครับปรากฏว่ามีคุณยายที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ไม่ยอมกินน้ำ
ใช่ค่ะ
เนาะมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดภาพน่ารักขึ้นนะคะ ก็คือคุณหมอนะคะ พยายามที่จะรำลิเกค่ะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วคุณยายชอบลิเกมาก
ครับ
แล้วคุณยายไม่ยอมกินน้ำ
อืม
คุณหมอก็เลยต้องออกท่าทางร่ายรำลิเกค่ะ เพื่อหลอกล่อให้คุณยายกินน้ำนะคะ ก็เลยเป็นคลิปน่ารักน่ารักคลิปนี้ขึ้นมานะคะ โอ้โหพี่เก่งดูคุณหมอ
ก็ไอ้นี่จริงๆมีทั้งหมอมีทั้งพยาบาลเลยนะใช่ไหม่
ใช ช่วยกันนะคะ
ก็
หนูว่าคุณหมอเขาได้อยู่นะ หนูว่าเขามีพื้นฐานนะ
เออนะครับก็นอกจากต้อง
น่ะ
รักษาด้วยทางวิชาการแล้วเนี่ยก็ต้องเอาทุกอย่างนะสตางค์
ใช่ต้องแบบดูแลจิตใจด้วยนะคะ
อืม สุดท้ายคุณยายเนี่ยเขาก็ยอมดื่มน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ก็ได้ดูลิเกที่ชอบแล้วก็ยอมดื่มน้ำนะคะ
อูนี่ต้องชื่นชมเลยนะว่าแบบทำทุกอย่างจริงๆเลยนะเพื่อให้คนไข้นะครับ มีสุขภาพที่ดีนะ
ใช่คุณหมอก็คือทุ่มเทมากๆเลยนะคะ
เออ สตางค์เนี่ยในฐานะที่เรียนรำมาเนี่ยลองดูซิแบบการวางขาวางแข้งการ ยกมืออะไรของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับดูถ้า
อื ม มีพื้นฐานนะคะนี่มีการโยกตัวไปด้านหน้านี่น่ะมาหาคุณยายแล้วไปด้านหลังด้วยนะดูมือนะพี่เก่งมือเขาหนูว่าเขามีพื้นฐานดีนะนี่โอ้โห
เอออันนี้มั่วหรือเปล่าไม่มั่วนะ
<laughs> ไม่มั่วไม่มั่ว <laughs> รำสองมือไงคะ
ตามเมื่อกี้เนี่ย ฮะหรือยังไง ไม่เขาแบบ
มือเดียวคุณยายอาจจะไม่ดื่มน้ำไงสองมือช่วย
เอออ่ะแล้วดูฝั่งนู้นเขาหัวเราะใหญ่เลยนะ
อ่า
พยาบาลฝั่งนู้นหัวเราะ
คุณพยาบาลก็บิ้วนั่นรำด้วยนะคุณพยาบาลก็รำด้วย เออเอ๊ะงงแล้วว่าสรุปรำหรือเซิง <laughs> เริ่มมันขึ้นเรื่อย
อ่ะก็เป็นยาใจนะ
ๆค่ะ
ครับอ่ะอันนี้ก็คลิปน่ารักน่ารักวันศุกร์หรรษานะครับ